สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องอสม.ที่เคารพรักทุกท่านนะครับกลับมาพบกับกระผมเอกราช บุญอาจฉายาหมอลำสู้โควิดหมอลำเพื่อชีวิตและสังคมกันอีกครั้งหนึ่งวันนี้มีผลงานเพลงใหม่มาฝากพี่น้องอสม.เช่นเคยผลงานเพลงที่มีชื่อว่า นางฟ้าอสม.ภาคกลาง ขอบคุณทุกภาพที่ส่งมาร่วมลงคลิปของเรานะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเอกราช บุญอาจไว้ด้วยนะครับ จะไม่พลาดในคลิปต่อๆไปของเราครับ เป็นบุญหนุนนำไม่สางอยู่ภาคกลางทุกเส้นทางพอดี ภูมิใจได้เกิดภาคนี้วาสนาบารมีเกิดภาคนี้เช่นกัน ทั้งหมด 21 จังหวัด ก็เร่งรัดพัฒนาพาสุขสันต์ มีเป้าหมายเพื่อพี่น้องเช่นกันมีสารพันโครงการส่งมา ความสำคัญภาคนี้มีมากใครก็อยากมาเที่ยวนั้นนา มีเมืองเก่าคืออยุธยาประวัติศาสตร์นั้นนาราชธานีของไทย แถมเป็นอู่ข้าวอู่น้ำคนก็งามหัวใจสดใส เมืองบางกอกเป็นแดนศิวิไลเมืองทันสมัยศูนย์รวมใจไทยแลนด์เป็นดินแดนแห่งเศรษฐกิจ ฐานผลิตมากมายเหลือแสนเพื่อไม่ให้บ้านเมืองขาดแคลนคนไทยทั่วแดนเข้ามาทำงาน แต่มีนางฟ้ากลุ่มหนึ่ง เขานี้จึงช่วยเชื่อมประสานเป็นกลไกที่ช่วยจัดการร่วมมือประสานภาคราชการเป็นอย่างดี บนวิถีทำดีเกิดก่อคืออสม.ชุมชนช่วยชี้ ขอกุศลผลบุญที่เกิดมีส่งให้น้องพี่จงสุขีเถิดเอ่ย เฉลยไว้ เฉลยไว้ คนไทยทุกภาคส่วนเฉลยไว้คนไทยทุกภาคส่วนชวนสร้างสรรค์อย่าท้ออย่าท้อขอให้อยู่ดี ด้วยเหตุนี้ ให้น้องพี่คนไทยให้มีใจสามัคคี สร้างความดี อย่ามีท้อ ขอชื่นชมนางฟ้าอสม.ภาคกลางทุกคนนะครับ